สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมแนวทางการบรีดวัวนะครับ เป็นลูกสาว KF สามสิบเอ็ด ตอนนั้นผมมาถ่ายตัวเดียวนะครับ ตัวลูกครับ ตัวนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ชม ตัวนี้เป็นแม่ลูกเลยนะครับ แม่ก็เป็นหัวโล้นบามันครับอ่าตัวนี้ครับดูลูกครับ ลูกวัยใน สิบห้า เดือนนะครับ ลูกสาว KF สามสิบเอ็ด ครับ นี่ก็อยู่ในร่มดูครับ ดูการให้ลูกครับ KF สามสิบเอ็ด เรื่องเนื้อหนังครับ ต่างกับแม่นะครับ การบรีดวัวก็คือ นี่ครับ ลูกต้องดีกว่าแม่นะครับ ลูกต้องดีกว่าแม่ดูครับ ให้ชนกันดูเลยครับนี่สังเกตดูครับนี่ ลูกดีกว่าแม่ครับ เห็นได้ชัดเจนครับ นี่ครับ ดูครับ ดูดูดูลูกกับดูแม่ครับ ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับดูครับ แม่นี่ เนื้อหนังยังไม่เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามเลยครับ การใจลูกก็คือว่าดูครับดูลูกเนื้อหนังบึกเลยครับเดี๋ยวตัวจะใหญ่กว่าแม่แล้วครับ ดูครับ แข้งขาก็ดูโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังครับ ตัวนี้มีคนมาจีบเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ แม่นี่ก็ท้อง KF สามสิบเอ็ด ผ่านรอบหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะย้อนแสง ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ KF สามสิบเอ็ด ดูสูงนี่เท่าแม่แล้วครับตัวนี้ เนื้อหนัง ดูกกหางครับ สิบสิบห้าเดือนจะเป็นสาวแล้ว นี่ โอ้ ตรงนี้ครับ ดูครับ สวยงามมากครับ แม่ก็ทรงลูกสวย เนื้อหนังของลูกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ตึบเลยครับ หนาบึกเลย อันนี้เป็นเลือดห้าสิบนะครับตาตีแบนก็เป็น เอฟ หนึ่ง ครับ นี่ครับ ค่อยๆพัฒนาครับ ท่านใดที่ผสม KF สามสิบเอ็ด ก็ดูเป็นแนวทางครับ แล้วก็ศึกษาดูแม่พันธุ์ของท่านด้วยครับ เลิกใช้วัวพ่อพันธุ์แต่ละตัวก็ศึกษาแม่พันธุ์ว่าโดดเด่นด้อยในเรื่องไหนบ้างครับ แล้วก็พัฒนาลงไปครับ ก็อยู่ที่แม่พันธุ์ด้วยครับ แม่ก็เจ็บขาด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์ม YouTube JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็เพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ ดูครับ <laughs> สวยมากครับ มาดูครับ เป็นพัฒนาการ สิบห้า เดือน เป็นแนวทางดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ